โควิดก็เป็นแล้ว แต่สิ่งที่มาท่านเนี่ยเป็น คือมาท่านเนี่ยเป็นเมียอายค่ะ ได้ปะ ลองเสียงหน่อย เพิ่งหายมาหมาดๆต้องเทสเสียงหน่อย
ไม่ บอพักฟื้น
ไม่มีพักฟื้นพี่น้อง ระดับนี้หัวจ่าย สามพัน ค่ะ เป็นปุ๊บหายปั๊บต้องมาทำงานเลย
กะ เออกระหายงานเขาเรียกว่ากระหายงาน
แมนกระหายหยอดกระหายหยอด อยากขายคิดฮอดลูกค้าบ่ได้มาพอกันโดนบ่ได้ออกหน้ากล้องโดนเดี๋ยวสิลืมหน้าลืมตากันไป
จ้ะ
หายไปนี่บ่แม่นว่าอยู่สงกรานต์เด้อ สงกรานต์ก็บ่ได้เที่ยวเราก็บ่ได้กินเต้นก็บ่ได้เต้นพี่น้อง
แจ็คพอตแตก
ปุ๊บอังเอาใจคักอย่าหาเป็นเด้ออีโลกแนวนี้อย่าหาเป็นเด้อแต่ผู้ใดพลาดแล้วก็รักษาเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องก็
จ้ะ
กินยาตามอาการค่ะโรคนี้บ่น่าย้านบ่น่าเป็นห่วงเท่าใดเลย
โอ้เสียบตาว่ะ
อ๋อหยอกหยอกหยอกบ่น่าย้านพี่น้องเป็นหลักก็คือเป็นไข้หวัดนี่แหละรักษาตามอาการ
อย่าหยอกแห้งติล่ะ
<laughs> กินยากะหายมา สวัสดีค่ะน้องมาดูบัวไปสามแปดค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเออร์ลี่จ้า
จ้ามาเมื่อนี้เอารถกระบะผ่อนถึกมาฝากพี่น้องทำมาหากินไว้ลุ่นสางโตกำลังหารถไปเฮ็ดงานนะจ๊ะต้องเอาคันนี้ไปเลยจ้ะน้องเอิญจ๋า
เชฟโรเลตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบหก จ้า
จ้าเปิดราคาขายที่
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นพอ
คือถือแท้
ถือเพราะว่าปีมันปีมันต่ำเนาะใช่
ถือแห้งเพราะ แมนมันขาบเกี่ยวระวางเป็นโตโฉมใหม่กับโฉมเก่าแมนบาจาเนาะแมนเออมันก็เลยราคาถูกแน่มาคันนี้มีโปรอะไรบ้างจ๊ะ
ถูกต้อง จ้ะ โปรช่วยผ่อน สิบสอง เดือนจ้า
สิบสอง เดือนแรกเอาไปผ่อนที่
สี่พันห้าร้อย ครับผม
สี่พันห้าร้อย พี่น้องกระบะผ่อน
จ้ะ
สี่พันห้าร้อย นะคะ ฟังให้จบเด้อหลังจากนั้นนะคะ เดือนที่ สิบสามถึงแปดสิบสี่ นะคะ ผ่อนราคาเต็มที่
เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทจ้า
เจ็ดพันหนึ่งร้อย มาผู้ใดหากระบะผ่อนไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ต้องมาที่นี่แล้ว แมนหรือถ้าอยากได้เป็นโฉมใหม่ก็นี่ก็ขยับขึ้นอีกน้อยนึงก็สิได้
ถูกต้อง โอ้ยแสง แสบตา
ออนิวเชฟปีจักสิบแปด สิบเก้าไปพี่น้องมามาดูรถกันเลยดีกว่ามื้อนี้เขาเปิดโตขางรถให้เบิ่งสภาพก่อนสภาพด้านข้างก่อนค่ะมาเบิ่งด้านหน้า
จ้ะ เดี๋ยวดูในรถแล้วจะตกใจ
<laughs> เป็นอย่างงาม
ผมอ่ะอึ้ง
ผมอ่ะบ่เป็นตะเวาปะตี
ดูดูดูลำโพงเขา
มาอันนี้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ อันนี้สีอย่างนี้
สีน้ำตาลไหม
สีน้ำตาลนะพี่น้องรถอาจจะมีริ้วรอยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาน้องใบบัวและน้องเอิญยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้เด้อมามาดูที่คันนี้บ้าง
ถูกต้อง
ไฟคือกันบ่ฮือบ่คือออนิวเด้
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนออนิวเชฟเนาะ
อันนี้
มันมันมันคาบ
มันจะเหลี่ยมเหลี่ยมหน่อย
เออมันมันจะเรียมเรียมแน่ตาไฟมันจะเรียมแน่บอบโฉบบ่เชียวเด้อพี่น้อง
จ้ะ
มาตาไฟก็ไม่เหลืองนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้ใสกว่านี้เดี๋ยวจัดให้แน่นอน
จัดให้
มาอันนี้มากับล้อกระทะ
กระทะมาเลย
ถ้าเป็นวัยรุ่นใส่งานบ่มักแบบเนี้ยไปใส่งานอยากได้กระทะสิ่งเออบ่แม่นอยากได้กระทะสิ่งอยากได้แม็กสิ่งสิ่งหล่อใหม่จัดให้ปะ
จ้ะ จัด
จัดให้ทันทีค่ะสีลายไม่ว่าจะเป็น
ที สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี วันซี
ฟรี
แปดอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์จ้า
ฟรีจ้าแม็กเวลล่ะ
แม็กเวลเพิ่มตังสิไม่ได้ไม่ได้
<laughs> มากระจกมองข้างมีมีไฟเลี้ยวให้อ่าพาดูภายในรถหน่อยจ้านี่ทำทะเดมเดมเดมทำทำท
กระจกข้างมีไฟเลี้ยว โอ้โห
ำโอ้ พี่น้องสุดจัดประลัดบอกเอาเจ้ามาเบิง
โอ้โห
เครื่องเสียงทิปเด้พี่น้อง
เอาให้ดูแต่ข้างนี้เลย
มันมีหูจงโปงเจงเปงจังปางหย่อนเขาว่าเขาใส่เครื่องเสียงมา
หน้าจอไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรมันก็เรียกว่าหน้าจอแหละมันจะไม่เหมือนกับปีอื่นดูมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นช่องๆของมันเลขไมล์ไม่ขึ้นอะสตาร์ทเหรอ
เอา ค่ะ
ฮะ อ๋อ เลขไมล์อยู่ที่แสนหกนะคะอันนี้เขา แกะไปพร้อมบอก <laughs> แกะไปพร้อมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดให้จ้าแล้วดูหัวเกียร์ ดูความพิเศษของหัวเกียร์
พิเศษยังไงคะ
limited ไหมล่ะ
พิเศษยังไงคะ
<laughs> มี limited ไงตัวเดียวไงแล้วบอกอันนี้เขาหุ้มมานะคะฝั่งโน้นเขาเอาลำโพงออกไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเอิญจัดให้
จ้าอาสภาพภายในอาจจะส้มนะพี่น้องว่าเป็นอย่างเดียวน้องใบบัวก็น้องเอิญเก็บงานให้ออกไปไม่แน่นอนจ้าตะเข็บประตูงามแห้งคมชัดลึกเด้อภายในรถอาจจะบ่งามแต่บอดี้ของรถงามแน่นอนอ่ะอันนี้เครื่องเสียงทิพย์ผู้ใดอยากฟังเพลงเจ้าก็เปิดเพลงแล้วเจ้าก็ทิพย์เอาว่ามันดังเด้อ
เออ ผมชัดจ้า เดี๋ยว
ประตูมีหูจองปองจองแปงเข้าเก็บให้ค่ะพี่น้อง
หนูจะบอกว่า
ว่า
หนูรู้สึกว่าเขาไปแต่งข้างในมาหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ มันเหมือนอีซูซูไหมทุกคน เออดูข้างในเหมือนอีซูซูเลยมีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วยเห็นป่ะสังเกตมันจะไม่เหมือนรุ่นปีใหม่
เออ เออ แมนมาน็อตซอกประตูรถมาเบิงน็อตก่อนพี่น้องก่อนสิไปใส่ก็ได้
แต่กุญแจเขารีโมทนะ
น็อตซอกเดิมๆนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดเนาะเครื่องเสียงที่พี่น้องเอาขั้นนี้ไปรับรองจวดแน่นอนค่ะมีเครื่องเสียงบอกหือบ่มีแต่ถ้าผู้ใดอยากได้หลังไม่มาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเบิงให้ว่าสามารถใส่ให้ได้บ่
แถม วี โอ ด้วย
มา มาเบิงดากรถคันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เขาเอิ่นจุดอาร์คเนาะเดิมๆอีหยังอะ
แถม วี โอ
แถมลีโอให้พร้อมขวดหนึ่งซื้อรถกับเข้าไปเอาลีโอไปกินค่ะบ่บ่ได้ ห้ามกินของมึนเมาในการขับรถเข้าต้องเมาก่อนเอาประตูเปิดบ่ได้ไปเปิดให้เนี่ย
เอา วิ่ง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 
สภาพรถพี่น้องเห็นจังซี่อาจจะว่าเก่าแต่ความจริงแล้วเก่าแพ้บ่เก่าเด้เดี๋ยวทำมาเดี๋ยวก็ใหม่ค่ะ
โอ๊ย
มา มาเบิงฟังหนีกันเนี่ยอ่ะให้เบิงทีโอ้โห รูอะไรทำไมมันใหญ่อย่างนี้เขาใส่เขาตีตู้เครื่องรูรูหนู
รูหนู
แหมหนูตัวขนาดนี้รูหนูจะขนาดไหนเนี่ยพี่น้องเขาเอิญยังก่อนนะแฟนเพจของเชฟอยู่ฝั่งนี้เด้อน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะนี่เห็นบอลลำโพงทีพี่น้อง
เอาข่อยลืมเปิดอะไรมาละ
อะไรคือการตีแต่ตู้มาแล้วดอกมันไปไหน
เอาออกไง
ผู้ใดเอาดอกน้องไปไหน ผู้ใดขี่ลักดอกลำโพงเอาคืนมาเด้อ มาเบิ่งหน้าของเครื่องเนี่ยเขาเห็นหยังมาบ่ฮึว่าไปห้องเครื่องเดิมๆเนี่ยนั่น มา
โอ้ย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 
อ่ะน้องเอิญภาพเบิ่งของเครื่องฟังนู่นเนี่ย
ฝั่งนี้น็อตนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์อยู่ครบสี่จุดเด้อ
สติกเกอร์มอกนะคะ นี่เม็ดอาร์คพี่น้องขอยสีลบให้เบิ้งมันเป็นขี้ฝุ่นเด้อเบิ้งมือดำเปื้ออยู่ครบนะคะ ครบชัดทุกเม็ดนะคะ อันนี้ก็น็อตบ่มีแกะบ่มีถอดหน้าเดิมๆเลยพี่น้อง
ถูกต้อง
ถ้าผู้ใดอยากได้รถผ่อนถึกๆก็ต้องจัดคันนี้ไปแล้วค่ะบ่ต้องแนมหารถใหม่เอาไปใส่งานก่อน
จ้ะ
เอาไปขนเงินขนทองเขาบ้านพอได้เงินได้ทองหลายแล้วจังไปออกคันใหม่ก็ได้ตามใจลูกค้าเนาะมาจัดมาเลยค่ะกับคันนี้จ้า
ใช่ เชฟโรเล็ตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบหก จ้า
เปิดราคาขายที่
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทจ้า
จ้า สิบสอง เดือนแรกเอาไปผ่อนที่
สี่พันห้าร้อย ครับผม
สี่พันห้าร้อย นะคะ เป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน แล้วก็เราช่วยผ่อนอีก
ถูกต้อง
สิบสอง เดือนเด้อ
จ้ะ
หลังจากนั้นจะพี่น้องเอาไปผ่อนราคาปกติที่
เจ็ดพันหนึ่งร้อย จ้า
เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้ ยุคน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงแพงแพงแถมบ่
จ้ะ แถม
แถมยัง
ใบน้ำมันไปอีก หนึ่งพัน บาทไปเลย
ฟรีจ้า ยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้น ออกรถกับเราวันนี้ค่าจัดให้
จ้ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้พรบให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้
ฟรี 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 ฟรีจ้า
ประดับยนต์ให้ติดฟิล์มให้รับประกันหลังการขายดับเบิลสมาร์ทเอง
ให้ฟรี จ้าฟรี หนึ่งปีเต็มไปเลย อีกหนึ่งปีเต็มไปเลยจ้า
จ้า เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเด้อ
จ้าสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่องทาง Facebook Fanpage ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนส่วน YouTube จะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะเลือกทักเลือกโทรหาพี่ใบบัวกับน้องเออรี่ได้เลยส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะคะมาแรงตอนนี้ TikTok มีสองช่องด้วยกัน เอส ซี Motor สักแก้วแล้วก็ เอส ซี Motor สอง จ้าเบอร์จะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปโทรได้ add ไลน์ได้ครับผม
ครับผมมา
จ้ะ
อยากได้คันนี้บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเด้อพี่น้อง
แก้ว
จวด